ลัคนาราศีตุล หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 ตุลาคม ถึง 15 พฤศจิกายน ดาวประจำตัวอยู่ในภพเรือนวินาศ ดาวความรักทับลัคนา แต่มีมาตรฐานอ่อนแรงช่วงครึ่งเดือนแรก ครึ่งเดือนหลังย้ายไปอยู่ในภพเรือนที่ดี และเข้มแข็งเป็นเกษตรด้วย ดาวราหูย้ายออกจากภพความรักแล้ว ดาวพฤหัสส่งเสริมด้านความรักได้ดีขึ้น แต่ดาวความรักเกิดใหม่อยู่ในภพเรือนแห่งความขัดแย้ง คนโสดสนิทพบรักกับคนที่เข้ากันได้ยาก ต้องคบกันแบบเพื่อนไปก่อน ทำเป็นว่าไม่ได้รักกัน แล้วค่อยๆปรับกันไป คนที่มีคนคุยแบบไร้สถานะ คนหนึ่งก็ยุ่งงาน อีกคนก็รักสันโดษ บางทีก็ลืมๆกันไป แต่ห่างกันไม่เท่าไหร่ ก็จะคิดถึงกัน คนที่มีคนรักชัดเจนแล้ว ขัดแย้งกันบ่อย จึงไม่ค่อยคุยกัน จนบางทีลืมไปว่ามีคู่ แต่ด้วยความผูกพันจะกลับมาคุยกันใหม่ดีๆค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นดวงความรักล้วนๆ ประจำเดือนพฤศจิกายน ปี 2566 ค่ะ
คลิปนี้เป็นการทำนายดวงโดยใช้หลักของโหราศาสตร์ไทย มาผสมกับการอ่านไพ่ทาโร่ค่ะ เป็นการทำนายดวงโดยรวมไม่ใช่ดวงส่วนตัวนะคะ ถ้าคุณสนใจจะดูดวงส่วนตัว ก็สามารถทักไลน์มานัดคิวกันได้ค่ะ ไลน์ ID ก็แปะเอาไว้ให้แล้วตรง description ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการทำนายดวงโดยรวมหรือว่าดวงส่วนตัว เกดทำนายตามหลักสถิตินะคะ ไม่ได้มียานอย่างรู้นะ ก็คือถ้าดวงดาวเดินแบบนี้ หรือว่าถ้าไพ่ใบนั้นใบนี้ออกมา ตามสถิติแล้วเกิดอะไรขึ้นบ้าง ก็จะนำมาเล่าสู่กันฟังค่ะ ก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ คลิปนี้เป็นดวงความรักล้วนๆ ถ้าคุณสนใจจะดูดวงการงานการเงิน ทำอีกคลิปแยกไว้ให้ต่างหาก สามารถเข้าไปหาดูได้ในเมนู playlist ค่ะ ดวงความรักจะแบ่งออกเป็นทั้งหมด 3 สถานะนะคะ ก็คือคนโสดสนิท คนที่มีคนคุยแต่ว่าไร้สถานะ อันนี้หมายถึงว่าคุณมีคู่กรณี มีคนที่คุณโฟกัสอยู่ แต่ว่าไม่รู้ว่าคบกันแบบไหน ไม่รู้ว่าเขาคิดอย่างไร ก็เป็นสถานะนี้ได้เลย และสุดท้ายเป็นคนที่มีสถานะชัดเจนแล้ว ก็คือคนที่แต่งงานแล้วหรือว่าเป็นแฟนกันชัดเจนแล้วนั่นแหละค่ะ
เริ่มต้นที่การทำนายตามหลักโหราศาสตร์ไทยกันก่อนเลยนะคะ ลัคนาตุลนะคะ ลัคนาของคุณอยู่ตรงนี้ที่เขียนว่าตุล ดาวประจำตัวคือดาวพระศุกร์ ย้ายออกจากภพเรือนที่ดีเข้าสู่ภพเรือนเสียหายภพเรือนวินาศตั้งแต่วันที่ 3 พฤศจิกายน ภพเรือนนี้ทำให้คุณมีโอกาสที่จะอึดอัดอารมณ์แปรปรวนได้ง่ายๆ มีความหงุดหงิดหัวร้อนหัวเสียได้ง่ายๆ หรือบางทีก็รักสันโดษปลีกวิเวกไปเลย หรือบางทีมีเกณฑ์ที่จะต้องเดินทางบ่อยๆทำให้เหนื่อยง่ายแล้วก็ไม่ค่อยอยากที่จะทำอะไรส่วนใหญ่แล้วก็อยากที่จะปลีกวิเวกพักผ่อนเพราะว่าเหนื่อยจากการเดินทาง ดังนั้นเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะอ่อนแรงก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของความรัก โดยเฉพาะในช่วงครึ่งเดือนแรกที่ดาวความรักก็อ่อนแรงเหมือนกัน แต่ดาวความรักเนี่ยทับตัวคุณอ่อนแรงยังไง คนที่มีคนรักคนคุยเขาก็ไม่ไปไหนนะคะก็ยังวนเวียนวนเวียนอยู่กับคุณนี่แหละคนโสดสนิทก็เหมือนกันดาวประจำตัวคุณอ่อนแรงยังไงแต่คุณก็ยังมีเสน่ห์ยังมีโอกาสที่จะได้เจอกับความรักโดยเฉพาะดาวพระพฤหัสที่สถิตอยู่ภพความรักแล้วตอนนี้เนี่ยดาวพระราหูซึ่งเมื่อก่อนเคยสถิตกุมดาวพฤหัสเนี่ยก็ย้ายออกไปแล้วดาวพฤหัสจึงส่องแสงได้เยอะทีเดียวดาวพฤหัสเป็นดาวบุญเป็นดาวสุประเคราะห์ใหญ่เมื่ออยู่ในภพเรือนนี้แปลว่าคุณมีโอกาสที่จะได้เจอกับคู่บุญได้เจอกับคนดีเพียงแต่ว่าดาวพฤหัสท่านมาจากภพเรือนอริ อริก็แปลว่าเป็นศัตรูหรือว่ามีความขัดแย้งกันดังนั้นการเจอความรักในช่วงนี้จึงเป็นความรักที่เขาอาจจะเป็นคนดีแต่ว่าเขาก็อาจจะมีอะไรหลายๆอย่างที่ไม่ค่อยเข้ากับคุณอันนี้หมายถึงคนโสดสนิทที่จะได้เจอรักใหม่ในช่วงนี้นะคะส่วนคนที่มีคนรักคนคุยถ้าก่อนหน้านี้เนี่ยเคยออห่อหมกกันดีเดือนนี้มันก็มีโอกาสที่จะขัดขัดกันเนื่องจากว่าดาวประจำตัวของคุณอยู่ในภพเรือนที่เสียดาวความรักอยู่ในภพเรือนที่ไม่เสียก็จริงแต่กุมกันกับดาวคู่ศัตรูแถมมีมาตรฐานอ่อนแรงอีกดังนั้นแต่ละคนก็อาจจะขิงก็ราคาก็แรงด้วยกันทั้งคู่หรือบางทีอาจจะไม่ได้มีอะไรขัดแย้งกันหรอกแต่มีเรื่องที่จะต้องไปจัดการคุณก็อาจจะปลีกวิเวกหรือต้องเดินทางบ่อยต้องไปทำงานยุ่งๆเขาก็อาจจะต้องมีเรื่องอะไรทางฝั่งเขาที่เขาจะต้องไปจัดการทำให้ไม่ค่อยมีเวลาให้แก่กันก็ได้ค่ะบางครั้งเนี่ยไปยุ่งๆกับเรื่องของชีวิตด้านอื่นจนทำให้ลืมกันไปเลยว่ามีคู่ลืมไปเลยว่ารักกันลืมไปเลยว่าเรามีคนคุยอยู่นะคะแต่ว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวก็ต้องจำได้เนื่องจากว่าเดี๋ยวดาวความรักย้ายแล้ว ตั้งแต่วันที่ 15 พฤศจิกายนดาวความรักจะย้ายเข้ามาอยู่ในภพเรือนการเงินเป็นภพเรือนที่ดีและมีมาตรฐานเป็นเกษตราธิบดีด้วยความรักก็จะเข้มแข็งขึ้นที่เคยห่างเหินกันไปก็จะกลับมาใกล้ชิดกันใหม่ที่เคยคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องก็จะฟังกันมากขึ้นที่เคยขิงก็ราคาก็แรงนี่ก็จะยอมกันมากขึ้นจึงเป็นจุดที่ดีขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยประคองประคองในช่วงครึ่งเดือนแรกเอาไว้หน่อย อย่างไรก็ตามดาวความรักเกิดใหม่คือดาวพระราหูเนี่ยพอท่านย้ายเข้ามาอยู่ในภพเรือนอริภพเรือนเสียหายเนี่ยมันก็ยิ่งตอกย้ำและการที่ดาวพระราหูซึ่งเป็นดาวความรักเกิดใหม่เนี่ยเข้ามาอยู่ในราศีมีนเป็นภพเรือนเสียหายแต่ว่าเล็งไปที่ดาวประจำตัวของคุณดังนั้นโอกาสที่คุณจะมีความรักเกิดใหม่สำหรับคนโสดสนิทมีอยู่แล้วเพียงแต่ว่ามันจะเป็นความรักเกิดใหม่ที่มาพร้อมกับอุปสรรคปัญหาหรือมาพร้อมกับความไม่ค่อยเข้าอกไม่ค่อยเข้าใจกันทัศนคติไม่ค่อยตรงกันมีไลฟ์สไตล์ที่แตกต่างกันมีความคิดเห็นที่แตกแยกกันแต่เจอกันแล้วมันมีความรู้สึกดีในเบื้องต้นพอคุยกันไปสักพักหนึ่งจะเริ่มรู้สึกแล้วว่ามันขัดขัดกันแล้วก็ถ้าเกิดเราดำเนินความรักความสัมพันธ์ในรูปแบบของการจะเป็นคนรักเนี่ยมันจะมีความคาดหวังสูงต่อกันเยอะแล้วมันจะไปต่อได้ยากดังนั้นอาจจะต้องคบแบบเพื่อนกันไปก่อนนะคะดาวพฤหัสเนี่ยเป็นดาวที่มาจากภพเรือนอริก็จริงและเป็นดาวที่มาจากภพเรือนสหัชชะซึ่งแปลว่าเพื่อนฝูงได้ด้วยดังนั้นเมื่อดาวเพื่อนฝูงมาอยู่ในภพความรักเนี่ยให้คบหา คนรักแบบเพื่อนไปสำหรับคนโสดที่เจอใครที่รู้สึกว่าทัศนคติไม่ตรงกันก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเลิกคุยแต่อาจจะคบแบบเพื่อนไปก่อนเรียนรู้ศึกษานิสัยกันไปก่อนในรูปแบบเพื่อนพอคบแบบเพื่อนมันจะไม่ได้คาดหวังในกันและกันมากนักมันก็จะได้เห็นนิสัยของกันและกันทั้งข้อดีและข้อไม่ดีเมื่อเห็นแล้วเนี่ยต่อไปเราจะได้ตัดสินใจได้ว่าเราจะชินเราจะรับได้กับนิสัยไม่ดีของเขาไหมกับทัศนคติที่ไม่ตรงกันระหว่างเรากับเขาเนี่ยจะรับได้ไหมนะคะดังนั้นตอนนี้เนี่ยอย่าทำเป็นว่ารักกันทำเป็นว่าเป็นเพื่อนกันไปแล้วเดี๋ยวค่อยๆดู ส่วนคนที่มีคนรักคนคุยช่วงครึ่งเดือนแรกก็ประคองไว้หน่อยบางทีห่างเหินมากจนเกินไปมันก็อาจจะทำให้มีเกณฑ์ที่จะมีคนมาแทรกกลางหรือมีเกณฑ์ที่จะมีเรื่องหึงหวงหวาดระแวงได้แต่ถ้าประคองไม่ให้ห่างเกินไปแต่ใกล้กันมากก็ไม่ดีนะคะจุกจิกเดี๋ยวก็ทะเลาะกันนะให้มันอยู่ในทางสายกลางเข้าไว้ในช่วงครึ่งเดือนหลังจะดีขึ้นค่ะ ยังไงรบกวนฝากกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะมาต่อกันที่ไพ่นะคะเริ่มต้นที่คนโสดสนิทก่อนเลยมีไพ่ Judgment ขึ้นเป็นไพ่ของเนื้อคู่แต่ขึ้นมาพร้อมกับไพ่ของความขัดแย้งแปลว่าอาจจะเจอคู่ที่เคยเป็นอริกันมาก่อนอาจจะเคยทำบุญทำกรรมร่วมกันมาในอดีตชาติบุญหนุนนำให้รู้สึกดีต่อกันแต่กรรมที่เคยทำร่วมกันทำให้มันมีความขัดแย้งกันตลอดเลยเจอคนที่มีทัศนคติไม่ค่อยตรงกันคุยกันแล้วไม่ค่อยเอออเอออเท่าไหร่แต่ก็อยากจะดำเนินกันต่อไปแล้วตัวคุณก็เป็นไพ่ของความพยายามดังนั้นคุณก็พยายามที่อยากจะไปต่อถึงแม้ว่าจะดูเหมือนกับว่ามันจะไปต่อไม่ค่อยรอดเหมือนกันตัวเขาเจอคุณเขาก็มีความรู้สึกคุ้นเคยกับคุณมากเลยเขาได้ไพ่ Judgment นั่นแปลว่าเขานึกเลยว่าคุณกับเขาเนี่ยเหมือนเคยเจอกันมาก่อนเหมือนเคยรู้จักกันมาก่อนเบื้องต้นเนี่ยรู้สึกว่าดีแต่พอคุยกันไปแล้วเนี่ยมันมีหลายอย่างเลยที่เราขัดแย้งกันจนทำให้อาจจะไม่ได้อยากคุยต่อไม่อยากศึกษาเรียนรู้กันต่อไปแต่มันก็จะเป็นที่น่าเสียดายนะคะเพราะว่าคนคนนี้เนี่ยมันมีไพ่เนื้อคู่ขึ้นเขาเป็นเนื้อคู่คุณได้เพียงแต่ว่าก็อาจจะต้องไปทำบุญร่วมกันบ่อยๆเพื่อที่ว่ากรรมที่เคยทำร่วมกันมานั้นเนี่ยมันจะได้เจือจางไปนะคะแล้วก็สามารถที่จะพัฒนาไปสู่การเป็นคนรักที่ดีได้ในที่สุดแต่อาจจะเป็นคนรักที่มันก็มีอะไรขัดแย้งกันอยู่เนืองๆแหละเพียงแต่ว่าถ้าเกิดว่าเรารู้จักที่จะอยู่กับคนที่มีความคิดเห็นแตกต่างจากเราได้ก็คิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรในเบื้องหน้าก็ยังมองเห็นอนาคตดีๆไพ่จบเป็นไพ่ของการที่วันหนึ่งปัญหาจะคลี่คลายหรือถึงแม้มันจะยังทัศนคติไม่ตรงกันไปตลอดเนี่ยเปลี่ยนทัศนคติของกันและกันไม่ได้เลยเนี่ยแต่อย่างน้อยเนี่ยมันจะสามารถที่จะอยู่ร่วมกันได้แต่อันนี้คืออนาคตอันไกลนะคะดังนั้นตอนนี้เนี่ยต้องอย่าสานสัมพันธ์ในรูปแบบของการเป็นคนรักให้คบแบบเป็นเพื่อนไปในอนาคตอันไกลเดี๋ยวมันจะปรับจูนเข้าหากันได้เองค่ะ ต่อมาเป็นเรื่องของคนที่มีคนคุยแต่ว่าไร้สถานะค่ะสำหรับเซตนี้เนี่ยไม่ได้ดูว่าจะมีปัญหาอะไรหนักไม่ได้ดูว่าจะขัดแย้งอะไรกันแต่ดูว่าอาจจะลืมๆกันไปในบางช่วงบางเวลาเหมือนกันเพราะว่าไพ่ประจำตัวของคุณเป็นไพ่ของคนปลีกวิเวกเป็นไพ่พระนะคะบางทีก็อยากจะไปปฏิบัติธรรมอยากที่จะอยู่นิ่งๆเงียบๆคนเดียวอยากจะทำงานเงียบๆชอบอยู่ติดบ้านนะคะตามลักษณะที่ดาวประจำตัวอยู่ภพวินาศบางทีก็ไม่ค่อยชอบพบปะไม่ค่อยชอบสังคมเท่าไหร่จริงๆแล้วชาวตุลเนี่ยเป็นคนที่ชอบพบปะผู้คนนะแต่พอดาวประจำตัวย้ายเข้าสู่ภพเรือนที่เสียบางทีเนี่ยมันก็จะมีช่วงอารมณ์บางอารมณ์เหมือนกันที่อยากจะปลีกวิเวกอยู่คนเดียวแล้วแถมได้ไพ่พระด้วยซึ่งเป็นไพ่ของความรักสันโดษนะคะส่วนเขาได้ไพ่ของคนทำงานก็คือโดยเฉพาะครึ่งเดือนหลังนะดาวประจำตัวของคนคุยเนี่ยเข้าไปอยู่ในภพเรือนการเงินดังนั้นขมักเขม้นในการตั้งหน้าตั้งตาทำมาหากินมากอาจจะไม่ได้มีเวลาที่จะมาใส่ใจคุณหรือว่ามาคอยคุยกับคุณเท่าไหร่อาจจะไม่ค่อยคุยกับคุณสม่ำเสมอเท่าไหร่แต่ไพ่ใบนี้เนี่ยเป็นไพ่ที่ดียังไงก็ไม่ได้ถึงกับหายไปเลยแต่อาจจะน้อยลงหน่อยนึงซึ่งคุณก็อาจจะไม่ได้รู้สึกอะไรก็ได้นะเพราะคุณก็ปลีกวิเวกอยู่แล้วด้วยไพ่ในตำแหน่งความสัมพันธ์ยังเป็นไพ่ความรักดีๆไพ่จบก็ยังสวยนะคะโดยเฉพาะในช่วงปลายเดือนเนี่ยดาวความรักเนี่ยเขาก็อยู่ในภพเรือนที่มีมาตรฐานเข้มแข็งดังนั้นเนี่ยโอกาสที่คุณทั้งคู่จะคิดถึงการพอมันห่างเหินกันไปสักประมาณนึงเนี่ยมันก็ต้องวนกลับมาคุยกันใหม่ยังไม่ได้เห็นว่าจะมีความขัดแย้งอะไรมากมายนักอาจจะมีช่วงห่างๆกันบ้างลืมๆกันไปบ้างแต่เดี๋ยวก็จำกันได้เดี๋ยวยังไงก็ต้องกลับมาทักกันคุยกันใหม่ได้ค่ะ สุดท้ายเป็นเรื่องของคนที่มีคนรักชัดเจนแล้วค่ะไพ่ใบแรกคือไพ่ของความขัดแย้งคือไพ่ของการที่ชอบปะฉะด่ากันคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่นะคะอัศวินถือดาบเนี่ยดื้อด้วยกันทั้งคู่เลยนะแต่ไพ่ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณเนี่ยก็ยังเป็นไพ่ที่ดียังเป็นไพ่ที่ยังรักแล้วก็ยังมีความมั่นคงต่อคุณอยู่มากแถมเขายังทำหน้าที่ของเขาได้ดีอย่างต่อเนื่องนะคะไม่ว่าจะเคยดูแลคุณแบบไหนก็ยังทำแบบนั้นแต่ว่าไพ่ใบนี้เนี่ยบางทีอาจจะทำตามหน้าที่ไปไม่ได้มีความหวานแหววอะไรให้เนื่องจากว่าเขากำลังขมักเขม้นในการสร้างเงินสร้างรายได้อยู่ไพ่การเงินนี่เป็นไพ่ของความขยันขันแข็งเลยดังนั้นแฟนคุณสามีภรรยาของคุณคนรักของคุณเนี่ยมีโอกาสที่ตอนนี้เนี่ยจะหาเงินเก่งมากตั้งหน้าตั้งตาในการทำมาหากินมากจริงๆก็ควรจะปล่อยให้เขาไปหาเงินนะเพราะดูว่าเป็นช่วงเวลาที่เขาสามารถจะอู้ฟู่ได้นะคะแต่ว่าบางทีตัวคุณเองเนี่ยก็มีความรู้สึกหงุดหงิดจุกจิกรำคาญใจได้ง่ายๆดาวประจำตัวคุณอยู่ในภพเรือนที่เสียบางทีเขาไปทำงานแล้วก็ไปหึงหวงหวาดระแวงไม่เชื่อไม่มั่นใจว่าเขาไปทำงานจริงหรือเปล่าทำไมทำงานเกินเวลาบ่อยจังมี OT บ่อยขนาดนั้นเลยเหรออะไรอย่างเงี้ยบางทีมันจะเป็นตัวคุณเองนะคะที่หงุดหงิดอารมณ์เสียได้ง่ายๆก็ให้คอยดูแลอารมณ์ของตัวคุณเองด้วยว่าหึงหวงหวาดระแวงจนเกินไปหรือเปล่าแต่ไพ่ความสัมพันธ์ก็เป็นไพ่ของคนที่ยังมีความผูกพันกันอยู่และมีหน้าที่ที่ผูกกันเอาไว้ถ้าเกิดว่าแต่งงานกันแล้วก็อาจจะมีลูกหรือว่าทำธุรกิจร่วมกันหรือบางทีเป็นแฟนกันไม่ได้ทำธุรกิจยังไม่ได้มีลูกร่วมกันเลยนะคะแต่ว่าครอบครัวเนี่ยแน่นแฟ้นกันแล้วครอบครัวเรากับครอบครัวเขาเนี่ยก็มองไปในอนาคตว่าเราทั้งคู่เนี่ยก็จะต้องสร้างครอบครัวร่วมกันเนี่ยมันมีความแน่นแฟ้นตรงนั้นอยู่เนี่ยตรงนี้แหละก็จะเป็นกาวใจที่ทำให้ไม่ได้ห่างเหินอะไรกันจนเกินไปนะคะ ส่วนไพ่จบยังเป็นไพ่ที่สวยมากยังเป็นไพ่ของครอบครัวเป็นไพ่ของความรักความอบอุ่น ดังนั้นเนี่ยอาจจะมีบางช่วงบางตอนที่คุณก็อาจจะหงุดหงิดนะคะกับความที่เขาไปมุ่งมั่นในการทำมาหากินแล้วบางทีก็หวาดระแวงอาจจะมีช่วงที่เราอาจจะห่างๆกันไปทำเป็นลืมๆไปว่ามีคู่แต่สุดท้ายเนี่ยมันก็ลืมไม่ได้หรอกมันก็ยังอยู่ในใจของกันและกันเสมอเดี๋ยวยังไงก็มีเรื่องที่จะต้องกลับมาคุยกันดีๆไม่ว่าจะคุยเรื่องธุรกิจร่วมกันเรื่องของลูกที่เลี้ยงด้วยกันหรือเรื่องของครอบครัวยังไงก็กลับมาคุยกันดีได้ค่ะ
สำหรับท่านที่ชื่นชอบการอ่านนิยาย เกดเป็นนักเขียนนิยายด้วยนะคะ ใช้นามปากกาว่ากอใจค่ะ มีนิยายวางขายอยู่ในเว็บเมปอีบุ๊กค่ะ ลิงก์ของเว็บก็แปะเอาไว้ให้แล้วอยู่ตรงคอมเมนต์ใต้คลิปนี้แหละค่ะ ส่วนท่านที่ชอบฟังนิยายเสียง เกดก็มี YouTube ช่องนิยายเสียงด้วยนะคะ ชื่อช่องว่ากอใจนักเขียนค่ะ สามารถเข้าไปติดตามรับฟังกันได้นะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ